อาการทำใจ cut loss ไม่ได้ อาการแบบเนี้ยมันเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ เขาเรียกว่าการสร้างความหวังเกินจริง พอเราสร้างภาพเป็นความหวังเกินจริงมากๆมากๆเข้าอ่ะ เราจะเข้าสู่ลูปก็คือการหลอกตัวเอง คนเราเนี่ยเขาจะเกลียดการสูญเสียมากกว่าชอบการได้ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่รายการ Trader Vibe นะคะ วันนี้ก็มารับหน้าที่แทนอาจารย์เต้ยนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้อาจารย์เต้ยติดภารกิจนะ วันนี้แวมก็มีหัวข้อดีๆนะคะ มานำเสนอให้กับทุกคนเนาะ หัวข้อในวันนี้บอกเลยว่าเป็นหนึ่งในหัวข้อที่น่าสนใจและเชื่อว่าเทรดเดอร์ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่านะคะ น่าจะเคยผ่านเหตุการณ์นี้มา ก็คืออาการทำใจ cut loss ไม่ได้ ต้องเล่าก่อนเลยว่าแวมเองเนี่ยก็เคยเป็นเหมือนกันที่ cut loss ไม่ได้ แต่ไม่ได้เกิดตอนที่เข้ามาเทรดพวกทองคำหรือว่า Forex หรือดัชนีนะคะ เคยเป็นเมื่อนานมากและตอนที่สมัยเทรดหุ้นนะคะ แรกๆก่อนที่จะเข้ามาเทรด Forex อย่างเงี้ยแวมมาเทรดหุ้นก่อน ก็คล้ายๆกับหลายๆคนเนาะเริ่มต้นจากการแบบซื้อหุ้นนะคะ ซื้อหุ้นไทยใช่ไหมเข้าไปตอนนั้นยังไม่ได้ศึกษาเทคนิคอลอะไรแบบดีๆเลยทุกคน คือเห็นว่าเพื่อนเนาะเพื่อนที่ทำงานออฟฟิศด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เริ่มมีการลงทุนในหุ้น เราก็สนใจบ้าง เราก็โอเคไปเปิดบัญชีเปิดสตรีมมิ่งเนาะ แล้วก็เทรดตามตามที่เรา เห็นว่าดี <laughs> ต้องบอกเลยว่าตอนนั้นความรู้น้อยมากนะคะ เรื่องเทคนิคอลก็ไม่มี หรือความรู้เรื่องหุ้นพื้นฐานเนี่ยก็น้อยมากๆนะคะ ทีนี้ อาการของแวมก็คล้ายๆกับหลายๆคนเลย ก็คือเราเป็นมือใหม่ใช่ไหม พอเข้าไปเทรดปุ๊บ เห็นบวกนิดนึง อ่ะดีใจ เฮ้ย ขายทำกำไรดีกว่า แต่พอติดลบนะคะ พอติดลบเราก็คิดซะว่า เออ ไม่เป็นไร ไม่ขายไม่ขาดทุน อ่ะ มีใครเคยได้ยินคำนี้ไหม ไม่ขายไม่ขาดทุนนะคะ ถ้าไม่ขายไม่ขาดทุน ก็ถือไป อ่ะ เงินที่เราลงทุนมันก็ไม่เยอะมากใช่ไหมคะ เป็นเงินแบบเงินเย็น เราก็โอเคปล่อยไป แต่พอเวลาผ่านไปค่ะ โอ้โห บอกเลยว่า ติดลบเยอะขึ้นเรื่อยๆ แต่เราก็ทำใจที่จะ cut loss หรือว่าตัดขาดทุนออกมาไม่ได้ ทั้งๆที่จริงๆนะตอนนั้นนะ ตอนที่ เอ่อ แวมอยู่ใน ในการเทรดหุ้นใช่ไหม ก็จะมีกลุ่มของคนที่เขา เอ่อ แชร์แบ่งปันความรู้วิเคราะห์หุ้นใช่ไหมคะ แบบ เออ ตัวนี้น่าสนใจ แต่เงินทุนเราที่จะแบ่งไปลงทุนตรงนั้นน่ะ ไม่มีแล้ว เพราะว่าเงินเราไปจมอยู่กับไอ้ตัวที่มันติดลบเยอะๆนะคะ อยากจะลงเงินเพิ่มก็ไม่กล้า เพราะว่าความรู้เราน่ะ ตอนนั้นน้อยมากนะคะ ก็นั่งดูทุกวันเลย เปิดดูตัวเลขแดงเข้าไปทุกวันเลยนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะเป็น แวมก็เคยอยู่ในอาการนั้นเหมือนกัน จนเมื่อไม่นานมานี้นะคะ เพิ่งรู้ว่าอาการแบบเนี้ย อาการของการ เอ่อ ไม่อยากจะคัดลอส ทำใจไม่ได้เนี่ย มันมีที่มาที่ไป มันเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ ต้องบอกว่าคือมนุษย์เนี่ยเป็นเป็นเรื่องปกติมากๆนะ ในการที่เราจะกลัวสูญเสียเงินใช่ไหมคะ ความกลัวเนี่ยมันเป็นอารมณ์ที่อยู่คู่กับมนุษย์มาตั้งแต่กำเนิด แน่นอนว่าอารมณ์ความกลัวเนี่ยเป็นเป็นอารมณ์ที่ดีนะคะทุกคน เพราะว่าอะไร ความกลัวเนี่ยเขามาช่วยให้เราเนี่ยมีชีวิตอยู่รอด นะทุกคนลองนึกภาพง่ายๆนะ ถ้าเกิดเราไม่กลัวอะไรเลย สมมุติว่าตั้งแต่เด็กน้อยเราเดินมา เจอรถวิ่งบนถนนเราไม่รู้จักเลยว่ารถเนี่ยมันสามารถทำอันตรายให้กับเราได้ เราอาจจะเดินข้ามถนนโดยที่ไม่ต้องมองรถเลย อาจจะโดนรถชนปลิวตุ้มไปตั้งแต่เด็กน้อยเลยก็ได้นะคะ หรือบางคนแบบอ่ะถ้าพ่อแม่ไม่เคยบอกว่าลูกอย่าเอานิ้วไปแหย่ปลั๊กไฟนะลูก มันช็อตนะมันอันตรายได้ ถ้าเราไม่มีความกลัวตรงนั้นเราอาจจะโอเค ขอเอามือไปแหย่ปลั๊กไฟหน่อย ป่านนี้อาจจะนะคะ ไม่ได้เติบโตมานั่งจนถึงทุกวันนี้ เนี่ยแหละความกลัวเนี่ยเป็นธรรมชาติของมนุษย์ ฉะนั้นนะคะ การเทรดเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่คู่กับความกลัวเลย เพราะว่าหลักๆเลยที่มนุษย์จะมีอารมณ์เข้ามาก็คือเรื่องของการกลัวเสียเงินนั่นเอง ใช่ไหมคะ ทุกคนแน่นอนเข้ามาเทรดอยากได้กำไรแวมก็เป็นคนหนึ่งที่อยากได้กำไร อยากได้เงินมากๆ แล้วก็กลัวการสูญเสียเงิน อันนี้แหละเป็นสาเหตุหลักๆเลยที่ทำให้เราเนี่ยไม่กล้า cut loss นะคะ เขาเรียกว่าเป็นกลไกทางจิตวิทยาที่เอาไว้ป้องกันตัวเอง และเมื่อเราเกิดความกลัวทุกคนรู้ไหมคะว่าธรรมชาติของสมองเนี่ยของมนุษย์เนี่ยมันจะสร้างอะไรบางอย่างเนาะความคิดของเราเนี่ยเขาก็จะสร้างมาเข้าข้างเจ้านายของเขาเอง เจ้านายของเขาก็คือตัวเราเนี่ยแหละ สมมุติว่าเราลงทุนไปใน อ่ะยกตัวอย่างเป็นหุ้น A ก็ได้ ลงทุนในหุ้น A แล้วปรากฏว่าหุ้น A เนี่ยโอ้โหพอมารู้ตัวอีกที พื้นฐานก็ไม่ดี โครงสร้างบริษัทก็ไม่ดี พอมาดูเทคนิคโอ้โห เทคนิคก็ก็ไม่ไหวเลย พอมาเรียนอ่ะสมมุติมาเรียนกับ Bravo แล้ว โอ้โห นี่มันเทรนขาลงชัดๆ แต่เรา buy ไปแล้วเราซื้อไปแล้วนะคะ ปรากฏว่า ตัวเลขเนี่ย ยกตัวอย่างนะ ตอนแรกอาจจะติดลบไปสัก สิบเปอร์เซ็นต์ แต่สมองของเราค่ะ มันจะสร้างภาพที่ทำให้เราพึงพอใจขึ้นมา เราอาจจะแบบ อืม ไม่แน่นะ หุ้นตัวเนี้ย หุ้น A ของเราเนี่ย วันดีคืนดีอาจจะมีเจ้าเข้ามา เข้ามาปั่นให้หุ้นเราเนี่ยพุ่งขึ้นทำให้เราอ่ะได้กำไรก็ได้นะ เพราะมันลงมาเยอะแล้วนะ มันลงมาพอสมควรแล้ว อาจจะมีการเด้งขึ้นมา เราก็ค่อยไปปิดทำกำไรณตอนนั้น พอสักพักนึงผ่านไปอาจจะสักเดือนนึงนะคะ มาดูใหม่ โอ้โห เปิดไป ลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เป็นไร สมองเรามาใหม่ค่ะ เอาใจตัวเอง เอาใจเจ้านายนะคะ เฮ้ย ลบเยอะเนี่ยแหละ ใกล้แล้วโอ้ใกล้จะถึงราคาฟลอร์หรือว่าราคาแบบต่ำสุดแล้ว น่าจะขึ้นได้แล้วแหละ น่าจะต้องมีการเด้ง ทีนี้แหละถ้าเด้งนะ มาใกล้ๆทุนเดี๋ยวเราค่อยปิดขายเท่าๆทุน เนี่ยเห็นไหมคะ ใครคุ้นๆกับเหตุการณ์นี้ไหม เนี่ยแวมเคยเป็นอย่างนี้เลย ก็นั่งดูเปิดไปเรื่อยๆ โอ้โหจนลดสามสิบ โอ้โหลบห้าสิบนะคะนี่แหละ คือเราทำใจไม่ได้นะคะ ทั้งที่ความเป็นจริงแล้ว ถ้าเราตัดขาดทุนตั้งแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ แรก เราอาจจะยังมีเงินก้อนเนาะที่สามารถเอาไปซื้อหุ้นตัวอื่น หรือไปเทรดผลิตภัณฑ์อื่นที่มีมูลค่าการเติบโตที่ดีนะคะ แล้วเราอาจจะกลายเป็นว่าได้กำไรมาแล้วก็ได้ แต่พอเราไม่กล้าขาดทุน ไม่กล้า cut loss มันก็ทำให้เราเนี่ยจมอยู่กับตัวเลขตรงนั้นแหละค่ะ อันนั้นคือเป็นเรื่องปกติเลย ต้องให้เข้าใจตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็สิ่งที่สมองเนี่ยเอาใจเราเมื่อกี้เขาเรียกว่าการสร้างความหวังเกินจริง หรือ unrealistic hope นะคะ อันนี้ก็คือเป็นภาษาทางจิตวิทยานะ ก็คือสร้างความหวังเนี่ยแหละที่มันอาจจะไม่ได้อยู่บนพื้นพื้นฐานความจริงเลยนะคะ เราอยู่กับความคิดของเราเอง เราอยู่กับความคาดหวัง ความต้องการของเราเอง เราไม่ได้มองรอบๆเลย หรือว่ามองพื้นฐานความเป็นจริงเลย อันนี้แหละเป็นกับดักสำคัญเลยของเทรดเดอร์ที่เจอกันทุกๆคนนะคะ พอเราเป็นเนี่ยเราแค่ยอมรับให้ได้นะทุกคนไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ ทุกอย่างคือประสบการณ์ ทุกอย่างคือการเรียนรู้นะคะ อืม สุดท้ายแล้วนะคะ พอเราสร้างภาพเป็นความหวังเกินจริงมากๆมากๆเข้าอ่ะ เราจะเข้าสู่ลูปก็คือการหลอกตัวเองนะคะ คล้ายๆเมื่อกี้เลย พอเราสร้างความหวังเนาะ หวังว่ามันจะขึ้น หวังว่าเขาจะกลับตัว หวังว่าเขาจะกระเด้งขึ้นมา หวังว่าจะมีเจ้าเข้าเนาะ คือเราก็จะหลอกตัวเองเพื่อให้เราเนี่ยไม่ตัดสินใจในการทำสิ่งที่ถูกต้อง ซึ่งสิ่งที่ถูกต้องก็อาจจะเป็นการทุนเนาะ แล้วก็นำเงินที่ยังเหลืออยู่ไปลงทุนตัวอื่น หรือตัดสินใจออกจากการเทรดในผลิตภัณฑ์นั้นซะนะคะ แต่เราไม่ทำ เพราะว่าเราเนี่ยหลอกตัวเองและก็คือเหมือนปฏิเสธความจริงว่า โอเค ไม่เป็นไร ไม่ขายไม่ขาดทุน ฉันรอได้นะคะ อันนี้ก็คือลูปคร่าวๆของการที่เราอ่ะไม่ได้ cut loss ทีนี้นะคะ วิธีที่เราเนี่ยจะแก้นะคะ จะแก้การ cut loss ได้เนี่ย เราต้องรู้ถึงที่มาก่อน แน่นอนเรารู้มาคร่าวๆแล้วว่า story ของเขาเนี่ยเกิดจากสมองของเราเนาะ เกิดจากสัญชาตญาณในการป้องกันตัวเองของเรา ทีนี้มันจะมีทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ ชื่อทฤษฎีที่ว่า prospect theory ถ้าออกเสียงผิดขออภัยนะคะ ก็คือมันจะเป็นชื่อทฤษฎีเนาะที่คิดค้นโดยนักจิตวิทยาสองท่านนะคะ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินแล้ว แต่รอบนี้แวมเล่าอีกรอบนึงเผื่อมีเพื่อนๆที่ยังไม่เคยได้ยิน ทฤษฎีนี้เดี๋ยวแวมจะมาสรุปให้ว่ามันคือทฤษฎีเกี่ยวกับอะไร แต่ก่อนอื่นแวมมีเหมือนเกมเล็กๆมาให้ทุกคนเล่นนะคะ ให้ทุกคนคิดตามและตอบแวมมาสองข้อนะคะ ข้อแรกก็คือถ้าทุกคนเนี่ยมีสอง option นะ option แรกนะคะก็คือได้เงินห้าร้อยเหรียญชัวร์ๆเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ option ที่สองนะคะ จะมีโอกาส ห้าสิบห้าสิบ ที่จะได้ หนึ่งพัน เหรียญ ทุกคนจะเลือก option หนึ่งหรือ option สอง ทวนอีกครั้ง option แรกนะคะ ก็คือได้ห้าร้อยเหรียญมาฟรีๆเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบได้ชัวร์ๆ นี่คือ option หนึ่ง กับ option ที่สอง มีโอกาสได้พันเหรียญ แต่ว่าโอกาสนั้นน่ะจะอยู่ที่ ห้าสิบห้าสิบ อาจจะได้หรือไม่ได้ก็ได้ โอกาสอยู่ที่ ห้าสิบห้าสิบ ทุกคนลองพิมพ์มาว่าทุกคนเลือกอะไร ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ อยากให้ทุกคนเลือกตามสิ่งที่ เออ ถ้าเป็นฉันเจอสถานการณ์อย่างเงี้ย ฉันจะเลือกแบบไหน โอเคนะ ทีนี้ไปที่สถานการณ์ที่สองกัน สถานการณ์นี้นะคะ option แรก option แรกเนาะ ตัวเลือกแรกก็คือ เราเสียเงินแน่ๆ ห้าร้อยเหรียญ เสียเงินแน่ๆเลย ห้าร้อยเหรียญ กับตัวเลือกที่สองก็คือ มีโอกาส ห้าสิบห้าสิบ ที่จะเสียพันเหรียญ ก็คือโอกาสครึ่งๆอ่ะ ถ้าสมมุตินะคะ ถ้าทายถูกเราอาจจะไม่เสียเลยสักบาท แต่ถ้าผิดปุ๊บจะกลายเป็นเสียพันเหรียญเลย เออ อันนี้คือตัวเลือกที่สอง อ่ะ ทบทวนอีกทีนึงนะ สถานการณ์ที่สองนะคะ ตัวเลือกแรกก็คือ เสียเงินไปเลยชัวร์ๆ ห้าร้อยเหรียญ แต่ถ้าไม่เอาตัวเลือกที่หนึ่งเนี่ย ไปเลือกตัวเลือกที่สองก็คือ มีโอกาส ห้าสิบห้าสิบ ที่จะเสียพันเหรียญ หรือไม่เสียเลยสักบาท ทุกคนคิดว่าทุกคนจะเลือกตัวเลือกที่หนึ่งหรือสอง โอเค เดี๋ยวแวมจะเฉลยแล้วนะทุกคน เอาข้อหนึ่งก่อน คนส่วนมากจะเลือก choice ที่หนึ่งนะคะ ก็คือเอาชัวร์ๆ ได้ชัวร์ๆ ห้าร้อยเหรียญ แต่สถานการณ์ที่สองเนี่ยที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นคนส่วนมากนะ ที่เขาไปทำแบบทดสอบกันมานะคะ คนส่วนมากค่ะจะเลือกสถานการณ์ที่สอง ก็คือเขาจะเลือกที่จะยอมเสี่ยงว่า ห้าสิบห้าสิบ เนี่ยจะไม่เสียเลยสักบาท กับเสียไปเลยพันเหรียญ แต่ว่าอย่างน้อยๆให้ฉันได้เสี่ยงก่อน ว่าฉันจะไม่ต้องเสียเลย มีโอกาสที่ฉันจะไม่ต้องเสียเงินเลยสักบาท จะบอกให้ฟังว่าเพราะอะไร ข้อหนึ่งเนี่ยมันคือสถานการณ์ของการได้นะคะ เราเลือกที่จะได้ชัวร์ๆ แต่พอเป็นข้อสองเนี่ยมันคือสถานการณ์ของการเสียหรือการสูญเสีย คนส่วนมากจะเลือกยอมเสี่ยงเพื่อที่จะสูญเสีย มีโอกาสที่จะสูญเสียน้อยกว่า ฉะนั้นอ่ะเขาบอกว่าคนเราเนี่ยเขาจะเกลียดการสูญเสียมากกว่าชอบการได้นะคะ อันนี้คือเป็นธรรมชาติของมนุษย์ส่วนใหญ่นะทุกคน คือเราจะแบบเจ็บปวด รู้สึกเจ็บปวดถ้าเราต้องสูญเสีย อืม มากกว่าการที่จะแบบ โอเค เราได้เราโอเค แต่ส่วนมากอะมนุษย์ก็เลยเลือกที่จะยอมเสี่ยงที่อาจจะมีโอกาสที่จะสูญเสียมากกว่า นะ มากกว่าที่จะโอเค ฉันเสียชัวร์แล้วเท่านี้นะคะ แล้วฉันจะได้ไปต่อนะคะ ทุกคนคุ้นๆไหม มันก็คือเปรียบเหมือนการที่เราไม่ยอม cut loss นั่นแหละนะคะ ก็คือเรายอมอยู่ในสถานการณ์ที่ อือ ฉันเสี่ยงแล้วกัน เผื่อว่าราคาเนี่ย จากที่ติดลบอยู่นะคะ มันจะกลับเด้งกลับมาเท่าทุน โดยที่เราไม่รู้เลยนะว่าโอกาสเนี่ยมันอาจจะ ห้าสิบห้าสิบ หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ มันอาจจะเสี่ยงมากก็ได้ แต่ส่วนมากอะค่ะ คนส่วนมากนะ ที่ยังไม่รู้เรื่องนี้ หรือยังไม่ได้ฝึกฝนเรื่อง mindset นะคะ จะยอมเสี่ยง ที่อาจจะเสียเงินมากกว่าเดิม อ่ะ อย่างเช่นตอนนี้ติดลบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือคนที่ไม่ตั้ง เอส แอล ก็เหมือนกันนะ คนที่เรา ที่เรายังเทรดแล้วไม่ตั้ง เอส แอล อะ บางที เราตั้งใจว่าโอเค แผนนี้นะคะ เราอาจจะลงทุนไปสัก หนึ่งร้อย เหรียญ แต่ปรากฏว่า พอเราไม่ตั้ง เอส แอล ราคาโดนลากติดลบไป หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญแล้ว เราก็จะยอมเลือกที่จะเสี่ยง เพราะว่าเผื่อราคามีโอกาสกลับขึ้นมาเท่าทุนหรือปิดบวก นะคะ เราก็ปล่อยไป ทีนี้ โดนลากมากขึ้น ติดลบเป็น สองร้อย เหรียญแล้ว อ่า ก็ยังเลือกที่จะเสี่ยงอยู่ นึกออกไหมคะ เหมือนสถานการณ์ที่สองเลย คนส่วนมากจะเลือกที่จะเสี่ยง ฉัน ถ้าสมมุติเรายอมคัดไปเลย ปิดออเดอร์ไปเลย เราอาจจะติดลบแน่ๆแหละ สองร้อย เหรียญ แต่เราไม่เอา เราจะยอมเสี่ยงเพื่อที่มีโอกาสที่ อ่ะ ราคาอาจจะติดลบน้อยลง หรือกลับมาเท่าทุน หรือจะโดนลากไปไหนก็ไม่รู้ แต่ แต่ฉันขอไม่คัดละกัน ฉันขอไม่ปิดออเดอร์ละกัน เพราะฉันหวังลึกๆว่าน้องจะกลับมา เนี่ย อันนี้ก็คือ ลิงก์กับทฤษฎีที่แบมเพิ่งเล่าไปเลย ซึ่งคนส่วนมากเนี่ยจะเลือกแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นธรรมชาติของมนุษย์นะคะ เนี่ยแหละคือจิตวิทยาที่อยู่เบื้องหลังว่าทำไม เทรดเดอร์จำนวนมากนะคะ ถึงไม่ยอมที่จะ ตัดขาดทุน บางคนไม่ยอมวาง เอส แอล เลย บางคนยอมโดนลากเป็นอาทิตย์เป็นเดือนนะคะ เติมเงินเข้าไปสู้เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเขาทำใจไม่ได้กับการสูญเสีย ซึ่งตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเราจะทำให้เราเนี่ยพลาดโอกาสหลายๆอย่างมากนะคะ เพราะว่าอะไร หนึ่ง ขาดทุนสะสมใช่ไหมคะ นึกออกไหมคะ คือแทนที่จะติดลบแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะโดนสะสมไปไม่รู้เท่าไหร่ เติมพอร์ตไปไม่รู้เท่าไหร่ สอง อย่างที่แบมบอกไป เสียโอกาสในการ move on นะคะ ก็คือแทนที่จะเอาเงินตัดขาดทุนไปให้มันจบเป็นแผนไป แล้วก็เอาไปลงทุนในจุดใหม่ หรือใน เอ่อ แผนใหม่ ผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ เราไปไม่ได้แล้ว เพราะว่าเรายังจมอยู่กับเนี่ย สิ่งที่มันติดลบอยู่นะคะ ก็คือเสียโอกาสในการลงทุน ในขณะที่เพื่อนที่เขาวาง เอส แอล ไป เขาอาจจะ เอส แอล ไปแล้ว สองแผน แต่เขา ที พี กลับมาแล้ว สี่แผน เขาบวกไปถึงไหนแล้ว แต่เรายังอยู่กับไม้ที่ติดลบอยู่เลยนะคะ และสามก็คือเครียดและเหนื่อยล้า ทำไมถึงเครียด บอกเลยว่าใครที่เคยปล่อยพอร์ตโดนลาก หรือเนี่ย หรือปล่อยให้พอร์ตติดลบเนี่ย น่าจะรู้ดีว่าแน่นอนเราอดไม่ได้หรอกที่จะเข้าไปดู เข้าไปเฝ้า หรือเข้าไปลุ้นว่าเฮ้ย ขอขึ้นมาเถอะ เนาะ หรือโดนลากแบบจะต้องเติมพอร์ตหรือยัง ขึ้นมาเถอะ เนี่ยมันยิ่งทำให้เราเกิดความเครียด แล้วก็เหนื่อยล้าเพราะเราต้องเพ่งไง ขึ้นมา ขึ้นมา เออ มันไม่เหมือนตอนที่เรา happy ที่เต้นหมูเด้งจะ ที พี นะ มันไม่เหมือนกันนะคะ แต่อันนี้มันกลายเป็นว่า ขอเถอะนะติดลบน้อยลงเนี่ย มันเป็นโหที่สุดของความเครียดเลยนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดเมื่อเราไม่ cut loss เมื่อทุกคนรู้ทั้งที่มาที่ไปนะคะ ว่าทำไมเราถึงแบบไม่อยากจะ cut loss และ แล้วก็ข้อเสียเนาะ ข้อเสียที่เกิดขึ้นนะคะ ทีนี้เทคนิคการทำใจนะคะ การเอาชนะเวลาที่เราทำใจ cut loss ไม่ได้เนี่ย จริงๆมีเทคนิคง่ายๆเลยนะ วิธีที่จะง่ายที่สุดเลยนะคะ ก็คือฝึกตั้ง stop loss ตั้งแต่แรก ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ไหนนะคะ จะจะเทรดหุ้นก็ได้ทุกคน หรือว่าจะเป็น เอ่อ ซี เอฟ ดี อย่างเงี้ยนะคะ ให้มี เอส แอล ตั้งแต่แรกเลยว่าจุดยอมของเราเนี่ยอยู่ที่ตรงไหน จะสังเกตเลยว่าแผนของโค้ช Bravo ทุกๆคนนะคะ หรือกระทั่งอาจารย์เต้ยเองอะไม่แปลกนะที่จะไม่มี ที พี <laughs> คือหมายถึงว่าเราอาจจะ ที พี หนึ่งไปแล้วแล้วเราปล่อยรันอะไรเงี้ยนะคะ แต่ทุกคนดูได้เลยว่าทุกๆแผนที่เราแบบโชว์ภาพว่าเรามีไม้มีออเดอร์หรือของอาจารย์เต้ยเองนะ ทุกๆคนจะมี เอส แอล เสมอว่าเราจะต้องวาง เอส แอล ตรงไหนนะคะ ฉะนั้นวิธีแก้เลยมันก็คือการที่เราอ่ะเขาเรียกอะไรตัดไฟตั้งแต่ต้นลม แทนที่เราจะแบบค่อยมานั่งทำใจว่าเฮ้ยลบลบไป ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเราค่อยกดปิด หรือลบ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราค่อยปิดแล้วกัน เราตั้งตั้งแต่แรกเลยค่ะว่าจุดที่เราเข้าออเดอร์เนี่ย สมมุตินะทองคำสมมุติเราเข้าที่ สองหกสี่ศูนย์ นะคะ แล้วระยะ เอส แอล เราคือ ห้าร้อย จุด เมื่อราคาไปถึง ห้าร้อย จุดแล้วเนี่ย เราจะเราจะเสียแน่ๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละคือการที่เราเอาตำแหน่ง เอส แอล ไปวางไว้ก็คือ stop loss ก็คือหยุดนะคะ หยุดไปเลยแปลว่าแผนนี้โอเค จบไปแล้ว ให้จบเป็นแผนๆไป เออ มี เอส แอล ตั้งแต่แรกนะคะ ขอบคุณพี่เต้ด้วยนะคะ เนี่ยให้เราวางไปเลยตั้งแต่แรกนะคะ และขั้นตอนที่สองก็คือกำหนดความเสี่ยงในแต่ละแผนให้เรียบร้อยนะคะ เราอาจจะวาง เอส แอล ไม่ได้นะ ถ้าเราไม่รู้ว่าความเสี่ยงในแต่ละแผนเนี่ยเท่าไหร่ ซึ่งแต่ละคนก็จะมีความเสี่ยงไม่เท่ากันนะคะ บางคนอาจจะรับได้ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยต่อแผน บางคนนี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ พอต่อแผน บางคนขอ สามเปอร์เซ็นต์ บางคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ แต่เราเนี่ยต้องกำหนดความเสี่ยงให้ได้ก่อนนะคะ ตั้งแต่แรกเลย ทุกๆการลงทุนของเรา ไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือบางคนอาจจะซื้อหุ้นเนาะ ลงทุนในหุ้นหนึ่งตัว อาจจะยกมาเลยว่าโอเค ฉันขอลงทุนในหุ้นนี้แหละ พันเหรียญ สมมุตินะคะ ยกตัวอย่างเลย ถ้า พันเหรียญเนี้ยติดลบไป ฉันก็จะ ไม่เพิ่มเติมเนาะ ก็อาจจะไปดูตัวอื่นไปเลย แต่เราจะไม่แบบ แบบซื้อไปเมื่อ เมื่อตามอารมณ์นึกออกไหมคะ แบบ เออ ย่อมาซื้อเพิ่ม โดยที่เราไม่รู้เลยว่าตอนเนี้ยเราลงทุนไปกับหุ้นตัวเนี้ยเท่าไหร่แล้วนะคะ ข้อที่สองก็คือการกำหนดความเสี่ยงในทุกๆแผนที่เรา ที่เราจะลงทุนนะ และแบบที่สามนะ แบบสุดท้ายเลยนะคะ ง่ายๆเลยก็คือ ถ้าเราเกิด เอส แอล ไปแล้ว เราก็แค่ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็เรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ เพราะอย่างที่บอกไปเลยว่าการ cut loss หรือการ เอส แอล มันก็คือการทำให้เราเนี่ยได้ move on เหมือนเราเจอคนที่ไม่ใช่อ่ะทุกคน อืม เราจะทน เราจะทนฝืนไปทำไมใช่ไหมคะ เราก็แค่ ตัดออกเนาะ เพื่อที่เราจะได้เปิดโอกาสในเจอ ไปเจอคนใหม่ๆ เออ อะไรแบบนี้ใช่ไหมล่ะ เนาะ ไม่ต้องมานั่งเสียเวลา กันและกันนะคะ การเทรดก็เหมือนกัน จะได้ move on กันไป อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวขอเพิ่ม mindset นิดนึง จริงๆ ส่วนมากอะ แวบก็เคยเป็นนะ เวลาที่เรารู้สึกว่าเราไม่ ไม่อยากจะ cut loss ไม่อยากจะ เอส แอล นะคะ เพราะเราอะไปมองว่าเราจำเป็นที่จะต้องเอาชนะตลาด ต้องบอกทุกคนก่อนว่าการที่เราเข้ามาเทรดแล้วเราได้เงินเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราชนะตลาดนะคะ การที่เรามาเทรดแล้วเราได้เงินน่ะ แปลว่าเราอยู่ฝั่งเดียวกับตลาด เออ ทุกคน แปลว่าเราแค่มองออกว่าตลาดเขาจะไปทิศทางไหน แล้วเราก็ไปทิศทางเดียวกับเขา แต่เราไม่ได้มองว่าฉันเข้ามาฉันต้องชนะตลาด เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้คำว่าชนะ มันคือการแข่งขัน มันคือการชนะกับแพ้ ถูกต้องไหมคะ ถ้าเรา เอส แอล เราก็เลยไปตีความว่าเราแพ้ ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่นะคะ การที่เราได้กำไร เรามาเทรดแล้วเราได้กำไร มันคือการที่เราเนี่ยไปในทิศทางเดียวกับเขา เป็นพวกเดียวกับตลาดเท่านั้นเอง ฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราเกิดเราเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยน mindset เปลี่ยนมุมมองแค่เนี้ย ถ้าสมมุติว่าเราเทรดแล้วเราแพ้ เรา เอส แอล เราก็แค่มองว่า อ๋อ แปลว่าฉันยังมองตลาดผิดทางไปนะ ฉันอาจจะแค่ต้อง ปรับปรุงตรงนี้ ฉันจะต้องปรับปรุงตรงนี้นะ ฉันลืมดูไปว่า อ๋อ เทรนด์ใหญ่ ยังเป็นลงอยู่ แต่ฉันไป buy ฉันก็แค่เปลี่ยนมุมมอง ฉันแค่ไปคนละทิศกับตลาดเท่านั้นเอง ก็ปรับไปซะ เหมือนเราแค่ขึ้นรถผิดฝั่งอะค่ะ ผิดขบวน แล้วก็เอาวิ่งข้ามถนนไปขึ้นอีกฝั่งหนึ่ง ให้มันถูกต้อง แต่ถ้าเมื่อไรก็ตามที่เราไปมองว่า โอ้โฮ ฉันจะต้องเอาคืนตลาดให้ได้เลย ฉันต้องเอาชนะให้ได้เลย ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ย อันเนี้ยเห็นไหมทุกคน ความรู้สึกอะค่ะ มันคือการแข่งขัน มันคือการแบบต่อสู้กัน เราก็จะเทรดด้วยอะไร เทรดด้วยความเหนื่อย ความเครียด เพราะว่าเราต้องเอาชนะ แต่เมื่อไรก็ตามนะที่เราปรับมุมมองว่า ฉันแค่ต้องการไปในทิศทางเดียวกับตลาด ฉันเป็นเพื่อนกับตลาด ถ้าเกิดฉันไปผิดทาง แปลว่าฉันแค่ต้องกลับมาดูมุมมองฉันใหม่ว่าฉันไปถูกทางหรือยัง เท่านั้นเองนะคะ การที่เรารู้สึกสูญเสียหรือเจ็บปวด มันก็จะไม่เกิดขึ้น เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราผิดพลาด เราก็แค่ให้รู้ว่า อ๋อ ฉันเรียนรู้ได้ ฉันปรับปรุงได้ ตลาดเป็นเพื่อนฉันเสมอ เขารอให้ฉันไปทางทิศทางเดียวกับเขาตลอดนะคะ อันนี้ก็คือ mindset ที่จะฝากไว้กับ Trader Wife วันนี้ด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปมันก็ขอทิ้งท้ายไว้แล้วกันว่าสำหรับเรื่องการลงทุนแน่นอนว่าสิ่งที่แบมเอามาเอามาคุยกันในวันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองในจิตวิทยาการเทรด แล้วก็สิ่งที่เป็นเอ่อ mindset ดีๆสำหรับเทรดเดอร์ที่จะคิดจะลงทุนนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเทรดหรือการลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆนะคะ และถ้าเกิดใครนะที่อยากจะมาเจอกับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็มารับความรู้ดีๆนะในเรื่องของการลงทุน โดยเฉพาะเทรนด์ของปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยนะคะ เรามีกิจกรรม Wealth Talk Show สองพันยี่สิบห้า นะคะ จัดขึ้นวันที่ เก้า พฤศจิกายนนี้นะคะ ก็จริงๆเป็นงานฟรีด้วยนะ ลงทะเบียนฟรีนะคะ สามารถติดต่อแอดมินได้นะคะ เพียงแค่มีบัญชี เอ็กซ์ ที บี เท่านั้นเองเนาะ ก็ถ้าเกิดใครแบบลงทุนเทรดแบบเป็นเทรดเดอร์ที่ active แล้วนะคะ อยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมว่าเราจะให้เงินของเราเนี่ย เอากำไรของเราเนี่ยไปให้เงินทำงานโดยที่เราไม่ต้องมานั่งเทรดเองทุกๆวันตลอดเวลานะคะ แต่สามารถให้เงินเนี่ยทำงานในขณะที่เรานอนอยู่บ้านหรือนอนหลับพักผ่อนได้นะคะ ใครอยากรู้เรื่องนี้นะคะ ไปเจอกันได้เลยนะที่ Wealth Talk Show สองพันยี่สิบห้า นะคะ บอกเลยว่า speaker แต่ละท่านนี่ตัวเทพๆ ตัวท็อปๆ ทั้งนั้นนะคะ แล้วก็ย้ำอีกทีว่าเป็นงานฟรีนะคะ ลงทะเบียนได้ เอ่อ ที่นั่งมีจำนวนจำกัดนะคะ ก็รีบติดต่อแอดมินได้นะ
คุณกำลังแลกเวลาชีวิตที่มีค่าเพื่อหาเงินอยู่หรือเปล่า เงินของคุณทำอะไร ในขณะที่ทุกวินาทีคุณทำงานหนักเพื่อแลกมันมา ปี สองพันยี่สิบห้า ถึงเวลาให้เงินทำงานแทนคุณจาก Active สู่ Passive สร้างรายได้ที่ไม่มีขีดจำกัด ร่วมค้นหาวิธีการลงทุนแบบใหม่ ที่ทำให้คุณรู้วิธีใช้เงินทำงาน Wealth Talk Show สองพันยี่สิบห้า Where Your Money Works.